อยากพูดเรื่อง การกู้เงินของคนพิการนะคะ คือว่าเราอยากไปกู้เงินนั่นแหละคนพิการอยากกู้เงิน แต่เวลาไปทำเรื่องมันลำบาก เพราะลูกเราพิการอยู่แล้วก็ไม่มีความเชื่อถือใครก็ไม่อยากจะมาทำให้เรา แต่แค่อยากเสนอนะว่า ถ้าเราจะกู้แล้วเราเอาบัตรของเราเงินเดือนของลูกเราเนี่ยของคนพิการเนี่ยที่มีอยู่ทุกวันเนี้ยค่ะ เอามาเป็นผ่อนชำระแทนได้ไหม โดยให้ทางหักจากยอดที่ต้องโอนเข้ามาเนี่ยก็โอนเข้าไป
ไปใช้หนี้
เลยหักของเราไปเลยอ่ะ
อืม
โดยไม่ต้อง แล้วถ้าเกิดว่ายังไม่แน่ใจก็ถ้าบ้านเรา มีลูกมีอะไรเงี้ยที่ทำงานได้ที่พอจะ ก็เอาน่าเชื่อถืออะก็เอามาเอาเอกสารมายืนยันมาค้ำไว้อีกคนได้ไหม เพราะว่าแล้วก็ผ่อนงดว่า40,000ค่าผ่อนเดือนละพันก็ผ่อนจนหมดแล้วก็ค่อยคืนค่าเงินที่รัฐที่จ่ายเรามาค่อยคืนมาให้เรา แต่จะให้เราไปหาคนค้ำอ่ะทุกวันนี้เราก็หาไม่ได้หรอก ใครไปถามไปยื่นจะก็เกรงใจเขาเนาะ
หมายความว่าเอาเงินเดือนคนพิการเนี่ยผ่อน
ค่ะ
ที่เงินกู้มาเลย
เราอยากได้เงินของเราอ่ะมาผ่อนของเราเองโดยที่ไม่ต้องเดือดร้อนใคร
อ่า
เดือดร้อนตัวเราเองนี่แหละเป็นคนผ่อนเองเนี่ย จะได้ไหม
อืม
มันจะดีไหมเนี่ย เพราะคนค้ำอ่ะเวลาเราไปอ่ะเขาก็ไม่อยากค้ำเวลาไปมันต้องหาคนมีเงินเดือนเนี่ยหนักแค่ปกติเขาก็ยังไม่ค่อยอยากค้ำกันอยู่แล้วอ่ะ แล้วลูกเราเป็นอย่างเงี้ยก็ยากใหญ่เนาะ
อืม
ถ้าเราไม่ได้มีการงานหรืออาชีพหรือเป็นคนพิการที่มีหน้าในอาชีพ ที่มัน อะไรอะอาชีพที่มั่นคงมากมายเนี่ย ใครก็ไม่อยากมาค้ำเราอะ แต่เราก็อยากใช้เงินของเราเนี่ยแหละอยากค้ำเองอะ จะได้ไหม เสนอแนะ
อืม ถามท่านนายกเลย
อยากจะเสนอแนะท่านนายกก็ได้ไหมคะ เอาเงินของตัวเราเนี่ยแหละ ถ้ามันขึ้นเป็น1,000เนี่ย ก็หักไปเลย1,000 บาท เหมือนคนทำงานรัฐหรือทำงานแบบเนี้ยสมมติเราติดหนี้เขาก็หักบัตรเราไปเลย
อืม
แล้วมันก็จนยอดเราครบเท่าไหร่ เท่านั้นแล้วก็แจ้งก็คืนบัตรเรามาคืนยอดเงินเรามา
อืม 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 หมายว่าแล้วก็ทำให้ยอมให้เขาหักในบัญชี
ยอมไงยอม
เออมันต้องมีคำยินยอมด้วย
ยินยอมให้หักเอาก็เก็บบัตรไปเลยใช่ใช่
เหมือนข้าราชการที่เขาหักเงินจาก
ใช่ไหมข้าราชการเวลาติดหนี้อย่างครูเหมือนกันเขามีเขาก็ยังหักได้เลย
จากต้นสังกัด
เราคนพิการเราก็หักจากเบี้ยน้อยหอยน้อยเราเลยเนาะ
อืม อ่า เออเออ
เบี้ยน้อยหอยน้อยเราเนี่ยแหละ1,800เนี่ยแหละ
ก็เป็นแนวคิดที่ดีอ่ะอืมจะไม่ต้องเดือดร้อนหาคนค้ำคนโน้นมาค้ำคนนี้มาค้ำ
ใช่ไหม แล้วก็ไปพิจารณาเอาเนาะว่า อันไหนที่น่าเชื่อถือก็แล้วแต่กรรมการจะพิจารณาเนาะ ดีกว่าไง
อ่า
หนูว่า
ให้ตลอดหรือว่าให้ ตลอด
เพราะเงินกู้เนี่ยมันเงินกู้ของกองทุนคนพิการอยู่แล้ว
พิจารณาเอา ใช่ใช่คนที่ไปกู้คือคนที่เขามีอาชีพเนาะอยากจะไอ้นี่ไงมันก็ต้องมีความสามารถในการส่งอยู่แล้วแหละ
อืม
ก็อยากนะ
อย่างเรามีอาชีพนะ
เดี๋ยวหนูว่ามีอาชีพ
ขายก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ย มันก็มีหน้าร้านความจริงน่าจะเอาหน้าร้านค้ำได้
เนาะใช่ใช่หนูดูดิหลังคาร้านหนูก็จะพังแล้วเนี่ยยังเงินที่ไหนเนี่ยอยู่ทำไปก่อนเนี่ย ขายไปก่อน
อืม
หนูก็ยังไม่มีเงินซ่อมหรอกแต่เราขายไปก่อนเนี่ยอยากไปกู้มาทำเหมือนกันแต่เวลานึกถึงคนค้ำก็ไปหามันไม่ได้ไม่มี ได้แต่คิดว่าจะเอา
กี่บาทไม่รู้ของเนี่ย
คิดอย่างนี้มานานยังเนี่ยใครสอนมันอ่ะ
ไม่มีคิดเองคิดเองคิดมานานแล้วแหละแต่ไม่รู้จะพูดตรงไหนดี
<laughs> เก่งมาก เหรออ่า
คิดมานานแล้ว
อืมวันนี้ได้พูดไปทั่วประเทศเลย
โอ้ ไปบอกเขาด้วย
อ่า
เสียงสะท้อนจากชมรมจันทบุรีอีกแล้ว
จะร้อนไหวไหม
สะท้อนบ่อยมาก
อืม
ถ่ายรูปสมาชิกสองคนไปเถอะยุทธคนนึงไปรับสมัครสมาชิกใหม่
ว่า